สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสำเร็จตุลาการครับผม
ครูสำเร็จถือบักจกมาอย่างเนาะบัดนี้
มาครับพี่น้องมาเดี๋ยวมาเอามะละกอไปตำส้มตอนเย็นครับผม
นี่ค่ะ พี่น้องเบิ้งมะละกออยู่ข้างเถียงนาครูคำพันธุ์ค่ะ เอามะละกอไปตำส้มเย็นนะค่ะพี่น้อง ตำส้มกินยามแมลงเด้อค่ะเปิดหน่วยงามเนาะ
ถึงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
เอาลูกนี้เหรอ
เอาลูกไหนล่ะ
เอาลูกข้างล่างไหม
ฮะ
เออลูกข้างล่างดีกว่ามั้ง
เหรอ
จ้า
เอาเปลี่ยนทิศทางก่อนครับ
เปลี่ยนทิศทางลมก่อนเอา เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะพี่น้องเก็บบักพริกน้อยแล้วๆที่นี่ก็จิมาเก็บบักกอไปตำส้ม พอได้ลดรายจ่ายค่ะพี่น้อง อารมณ์อยากกินตำส้ม อยากกินแบบ ของบ้านๆเฮาไหมค่ะพี่น้อง เอาต้อยเลยค่ะคุณฤทธิ์ต้อยเลย ได้บ่เนาะบ่เนี่ย เอาลูกเดียวนะ ลูกไหนล่ะทีเนี้ย เอา น่าจะไม่ได้นะพี่ฤทธิ์ ต้องหาไม้ยาวๆไหม
ไม้ยาว
คุณฤทธิ์ขามาทางนี้มาเดี๋ยวครูอำพันธ์ขึ้นดูสิ
ขึ้นไปไหนล่ะ
ขึ้นไปทางต้นมะละกอแหละ เอาคุณฤทธิ์ ขึ้นได้ไหม
โอ้ยไม่ได้หรอก
เหรอ ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวไปหาไม้ยาวๆก่อน
เอาเลยค่ะคุณฤทธิ์ขาต้อยเลยค่ะ ดูความพยายามความสามารถเอา ขอละกอหน่อยนะ ตั้ม ได้แล้วค่ะลูกเดียวพอแล้วค่ะ ขอมะละกอหน่อยนะคะมะละกอจ๋า ขอลูกหนึ่งสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งต้นเลยค่ะ ต้องหาไม้มาเกาะเนาะ จะได้ไม่ไปกระทบดอกกระทบใบ ไอ้น้องมะละกอค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะคุณฤทธิ์ขาเอามะละกอมาทางนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ มะละกอ ต้นเดียวนี่แหละกินทั้งปีเลยค่ะเนี่ย กินทั้งปีเลยค่ะอยู่ไอ้เถียงนาน้อยโคมพันนี่แหละค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะมะละกอผลผลิต โน่นค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะสวัสดีค่ะถือมะละกอไว้พี่ฤทธิ์โน่นพี่น้องเบิ้งข้างหลังคุณ
บ
ท่านหลังจะเป็นภูเลนคาสวยสวยค่ะเสื้อครูฤทธิ์บาดตาบาดใจเลยนะวันนี้ค่ะ นี่ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ